สวัสดีค่ะอยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ วันนี้พาเสี่ยมอสมารับจ็อบนะคะ วุ้นเสียวมากเลยเนี่ย เขาบอกว่าให้ให้เบียดต้นมะม่วงไปเทฝั่งโน้นนะคะ ฝั่งโน้น เอาเอา เอาเบียดเลยเบียดเลย โอ้โอ้โอ้ตีเขาเสียว อ้าวโอ้ย เดี๋ยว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 อย่าเพิ่งร้อง โอ้ แรงไหมนี่แรงไหมนี่โอ้ยเสียวอ่ะ อย่าเดิน เอาเดี๋ยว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 เอาพุ่งเลย ฮึบเออนั่นแหละอ้าวเอาหล่อหมุนไปก่อน โอ้แรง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 เหมือนท่อเลย เกือบไม่รอดค่ะ เละตุ้มเป๊ะเลยตรงนี้เขาจะขุดท่อนะคะ โอ้ มะม่วงโอ้ มะม่วงเกือบหล่นใส่หัวตัวนี้ เสียวจนเมื่อกี้ <laughs> เขาเสียวมากเลย เนี่ยค่ะดูสิไม่ให้วุ้นร้องได้ไงนี่ ถ้า เอฟ ซี เห็นก็จะบอกมึงร้องทำไมวะไม่ร้องได้ไงวุ้นเสียวเนาะ อย่างโหดอ่ะ ช่วงนี้สถานการณ์แย่ค่ะต้องรับจ็อบแถวบ้านไปก่อน ออกข้างนอกยังไม่ได้ หักไหมนู่น เฮ้ย เสียว
เกือบไป
ดินมันดินมันดุนแล้วมันข้างล่างเป็นดินเหนียวนะมัน
พอดีเจ้าของบ้านขุดหาตอนะคะโบราณเขาถือนะคะเวลาจะทำบ้านหลังใหม่หรือว่าถมที่อะไรเขาไม่ให้มีตออยู่ข้างล่างนะคะ ก็เลย เจ้าของบ้านบอกจะถมที่ก็เลยเขี่ยหาตอแต่ตอนนี้ยังไม่เจอนะคะเป็นตอมะม่วงเก่า
ต่อ ไหนจะเอาออกก่อน ก่อนที่จะถมดินนะครับ ก็เลยหาไม่เจอดินมันแข็งก็เลยเอาน้ำมาแช่ไว้ เอาอัน น้องปอไปทางไหนวะ
ถูกหลงเด้อติ
เขาเห็ดหน้าแม่นบ่
เออ
ของพี่ลอก
แมนเพิ่นเฮ็ดหน้า ตอนนี้ขึ้นตัดต้นมะม่วงแล้วค่ะ เพื่อจะได้ สะดวก ในการถอยเข้ามาทีนะคะ ตัดทิ้งหมดเลยทีเนี้ยโอ้สุดยอดเลยเจ้าของบ้าน
คราวนี้ก็สบาย